สำหรับเจ้าหน้าที่น้ำก็เป็นเส้นที่หกนะครับ เจ็ดเส้นชนะนะครับ
มาเลยมีอยากให้มีคือปลายก่อน เอามันก็ว่าคือแตกบนกว่าแล้วออนล้นเจนได้ไหมอ่ะ
จะได้ก็ขออนุญาตตัวนะครับเจ้าของโคมไม้เนาะ
เขาก็ว่าผ้าแลบเส้นเคมีเส้นตุ๊กเส้นอะไรอย่างหมุนเส้น เอ้ยสายปูดเส้นสามสามสี่เส้นอ่ะ
เออคนนั้นกลับมา สามหกคนนั้น
เอามันลูกแต่เอามันลูกแต่แต่
เอาคืนนะครับ อ๋อ
<laughs>